ทางกองทัพไทยค่ะเขาได้ชี้แจงทูตทหารและสื่อต่างชาติพาลงพื้นที่ดูความเสียหายย้ำว่าประเทศไทยถูกโจมตีก่อนค่ะ รัฐบาลค่ะโดยศูนย์เฉพาะกิจสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทกค่ะกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยสำนักนายกรัฐมนตรีและกรมประชาสัมพันธ์ค่ะนำคณะเอกอัครราชทูตอุปทูตทูตทหารจาก ยี่สิบสาม ประเทศพร้อมสื่อมวลชนทั้งไทยและชาวต่างชาติรวมทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายจากเหตุการณ์การปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษค่ะพร้อมกับชี้แจงข้อเท็จจริงครบถ้วนในทุกมิติจุดแรกค่ะเป็นการลงพื้นที่บริเวณสถานีบริการน้ำมันปตท.บ้านผือจังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งได้รับความเสียหายเป็นอย่างหนักจากการที่ฝ่ายกัมพูชาค่ะได้ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจุดนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิต แปด รายหนึ่งในนั้นเป็นเด็กที่อายุประมาณ ห้า ขวบค่ะ
ยังมีฮะต่อด้วยลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับบ้านซัมเมงจังหวัดศรีสะเกษที่ถูกโจมตีเสียหายและศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ยังให้การดูแลประชาชนกว่า ห้าพัน คน หลังการลงพื้นที่ครับนายนิกรเดชพลางกูลโฆษกสบทกด้านต่างประเทศระบุว่าจากการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะได้เห็นถึงความโปร่งใสและผู้จัดและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นถึงความสูญเสียของประชาชนที่ไม่ควรได้รับผลกระทบและขอย้ำว่าประเทศไทยดำเนินการทุกอย่างในกรอบกติกาถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมด เขาเห็นใจเราอย่างมากที่ตกเป็นเหยื่อโดยไม่เห็นเหตุผลว่าไทยจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตอกย้ำว่าเราพูดจริงและเชื่อว่าความจริงจะชนะทุกอย่าง